เรือแอบตรงนี้ เราจะแอบตรงนี้พอมันมายิงแม่งเลย
ก็ได้แบบนี้แบบนี้ คนละฝั่งเลย
เห็นปะมันมีล่ออยู่ในแสงไฟนะ
ที่รู้งี้ไม่น่าเก็บไอ้ดอกเลยวะน่าจะปล่อยไป
มันมีแสงไฟอันนึงไงมึงเห็นไหม
ฮะ
นั่นน่ะข้างหน้า
มาสิงกูทำไม
เฮ้ยมึงตกมาเยอะจังวะไอสัตว์
เฮ้ยมีคนมาละวิ่งมาละไม่เก็บไอ้ดอกไม่เก็บไอ้ดอกไม่เก็บไอ้ดอก
เออ
แผนนี้ใช้ได้วะ ก็จะแตกละ
จะได้วะแต่
ก็แตกก็แตก ลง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 